หานี่บ่เฮ้ยตกแม่ตอนมาบ่ฮู้จะกินอะหยังแล้วครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวครับปะก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวครับนี่ครับลุกแยกประตูใจมาครับผ่านศาลหลักเมืองนะครับเพื่อนๆตัวผมมาครับเพื่อนๆมาตั้งไหนกันครับวันนี้ผมมาเส้นนี้ครับเจอแยกแฟชั่นเออว่าแยกแฟชั่นนี่แล้วโอ้โหไอ้นี่รุ่นไหนนี่ <laughs> ผมไว้รุ่นยุคเก้าสิบครับใครรู้จักของแฟชั่นนี่ครับตั้งสื่อมาผ่านหน้าวัดบุญยวาสครับนี่พอรถมานี่ฮี่กระลอบกระลอบกระลอบอัดท่อและนี่คือมิวเซียมครับสมัยผมเฮียนนี่สาวนักเด้อเป็นมอธรรมศาสตร์เด้อเด้อเด้อหูกะเลี่ยงจะนี่หนอคิงหนอเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี่ครับนี่เจอแยกโรงเรียนอย่างก็เทศบาลสามกันฮะนี่ครับตั้งสื่อมาเรื่อยๆครับสังเกตซ้ายมือเด้อนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ซ้ายมือนี่ครับแต่เราต้องจอดคนละลายนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นขาวแดงครับผมตัดหน้ารถแข่งตัดหน้ารถใหญ่เป็นแหมคิงนี่ <laughs> ถึงร้านแล้วครับผมนี่ไปเดี๋ยวข้ามลายไปเลยครับอือหือ ปลามาจดก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งเหมาะเหมาะกำเปื้อนเปื้อนพอดคนเต็มร้านเลยครับอ่ะโทษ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 เดี๋ยวเสาะโต๊ะนั่งก่อน นั่งไหนครับป้าป้าว่าตั้งไหนเลยบ้านน้องนี่อย่าได้ครับผมไปเสาะโต๊ะตั้งไหนก่อนครับเปื้อนๆนี่แหมตั้งไหนนี่มีหลายโต๊ะอยู่ครับร้านปัจจุว่าก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งแวะกำนะครับผมจะแวะสามกำได้ก็ครับ <laughs> นี่ครับพอนี่แหมมาดูกันครับโอ้ร้านนี้ใจลูกชิ้นปูโยงเด้อเพื่อนๆขอบอกลูกชิ้นปูโยงครับผมทีเด็ดของเมืองลำปางก็คือลูกชิ้นปูโยงนี่ครับผมนี่ราคาก็ตามนี่เลยครับหมูเนื้อธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบครับผม โดผมเขียนเลยกับวันนี้เส้นเปียกรวมเนื้อหนึ่งนี่โต๊ะซิปเด้อเพื่อนๆเดินไปเลยครับไป เอาไปยืนฮือปีเป็นน้อยดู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 วันนี้จดเส้นเปียกมาเหมาะกันครับผมมีตีลำปางตีเดียวนะเส้นเปียกอะตีอื่นจะมีเจียงใหม่กับจะมีลำพูนกับจะมีเจียงไฮ้กับจะมีแจ่วผมนี่นี่ครับยืนให้เปิ้นเลยพอร้านนี้ดูคนลวกก๋วยเตี๋ยวคนเสิร์ฟดูหัวจุ่มกันยังเปิ้นครบสี่ขานี่เนาะตะระมวนงั้นสันเล่าขนาดนัก <laughs> นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเปิ้นนี่เนื้อสดเนื้อเปื่อยอย่างมะหัวสปาสเปดเต็มนี่ครับผมไปนั่งรอดีโต๊ะดีกว่าครับนี่ผักสดบริการเองนะครับมาก๋วยเตี๋ยวเฮามาแล้วครับนี่เส้นเปียกรวมเนื้อครับผมโอ้โหน่ากินก็พอเนื้อสดแดงๆเครื่องในใส่ลูกจิ้นปูโยงดอกเออหือเน็ตพ่องเน็ตพ่องวันนี้หีบน้ำสดน้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆกำนี่ครับผมชอบน้ำก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งน้ำใสจะนี่นะป้าป้าก๋วยเตี๋ยวล็อกมีก็ป้า <laughs> เดี๋ยวไปไหลทิ้งออกนอกร้านแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับเส้นเปียกครับทุกคนน่ากินไหมครับไปเอามาปรุงรสกันเลยครับอย่างแรกจ้งพริกไปก่อนเลยครับบ่สนใจยังละใส่พริกไว้ก่อนครับได้เปรียบนี่ครับพริกแดงก็เออลำปางเขาต้องใส่พริกแดงครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำปลาวันนี้ปรุงสามอย่างพอครับบ่อยากกินส้มแต่เพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาจดก๋วยเตี๋ยวเส้นเปียกครับผมเหมาะๆครับโอ้ยอันนี้ธรรมดานะห้าสิบบาท ได้หนักก็เปื้อนๆโอ้ถ้าพิเศษนี่เห็นกัดกินบ่เสี่ยงอะบ่เฮ้ย <laughs> สดน้ำเข้าไปก่อน อือหือน้ำซุปมันไล่น้ำซุปมันไล่ขอบอกครับผม จดก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ นี่เส้นเปียกครับ เหนียวนุ่มเหมาะอร่อย เส้นตะเปิบตะปับนี่นะมันจะจะใหญ่ก็บ่ใหญ่จะน้อยก็บ่น้อยนะเส้นนี่นะดอกนี่ครับเนื้อสดติดแดงๆเลยจัดเข้าไป ถ้าสดกว่านี้กับปุ่นนะครับเขียงงัวเขียงควายบุเด้อตีนซาบุนะครับ <laughs> อูเล่นบ่ได้ครับนี่ครับ กับผักสดถั่วงอกผักสลัดครับดอกโอ้โหก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีผักสดที่เนี่ยมันจะเน็ตขนาดนักเพื่อนๆเหมาะล้ำแต่นะครับ นี่ อันนี้คืออันอย่างเนี้ยเครื่องในกะไส้กะเนื้อเปื่อยกะยำหัวครับกีบพอเนี่ยครับโทษเต็มถ้วยเหมาะขนาดหีบน้ำห่อนๆนี่ อากาศเย็นๆนี่มันตึงเน็ตนี่โตโตโตจีนเต็มถ้วยแอะจัดเข้าไปโอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี่ตึงมัก เดี๋ยวเขาแซวผมนะว่าเพจนี่เปลี่ยนเป็นเพจคนมักก๋วยเตี๋ยวให้เลย <laughs> นี่ครับลูกชิ้นปูโยงครับนำเข้าไปเหมาะล้ำแต่นะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่ง แวะกำครับ แต่แวะสามกำก็ได้ นี่ล้ำบล้ำพอนี้หมดลึงกันก็ร้านนี่มีคนละเกิงตัวเด้อเพื่อนๆมากินกันได้ครับนี่ครับ ที่ตั้งเขาอยู่ตรงเนี้ยครับ อธิบายบ่ถูกเบย <laughs> ร้านอยู่ตั้งเนี้ยครับ ตามแผนที่นี่เด้อ